สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับบุ๊กนะครับแรลลี่วัดไทยนะครับ ตอนนี้ อี พี เจ็ดสิบสาม นะครับ วัดประยูรวงศาวาสนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตีนสะพานพุทธนะครับ ประวัติวัดนี้นะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เมื่อก่อนชื่อเดิมว่าวัดรั้วเหล็กนะครับ เพราะบางส่วนของวัดมีรั้วที่เป็นเหล็กนะครับ สูงประมาณสามศอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสวยความงามในวัดกันนะครับ วันนี้มีงานบวชนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายพระประธานให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นพระอุโบสถนะครับ เมื่อกี้เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ อยู่ใกล้แหล่งคนจีนนะครับ ทั้งวัดกัลยาณมิตรและวัดประยูรวงศ์นะครับ มีไหว้ฟ้าดินด้วยนะครับ มีพระประธานภายในพระวิหารนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือพระเจดีย์ตรงนู้นนะครับ นี่นะครับ เราออกจากพระอุโบสถนะครับ ก็มาเจอส่วนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูพระเจดีย์นะครับ เขามอนะครับ อันนี้คือภายในเขามอจำลองนะครับ นี่ครับเมื่อกี้หลวงพ่อแขกนะครับ พระมณฑปทรงโกธิกนะครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ ต้นไทรด่าง ต้นน้ำเต้า จำปีแขกนะครับ นี่คือจุดไฮไลท์ของวัดเขามอนะครับ เขาทองด้านบนนะครับ ครับเขามออยู่ตรงข้ามพระเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพระเจดีย์กันนะครับ พระบรมธาตุมหาเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รอบๆบริเวณนะครับ นี่นะครับ พระอุโบสถฝั่งโน้นนะครับ ทางเข้านะครับครับ วันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบวัดประยูรและวงศาวาสแล้วนะครับ วัดนี้ก็มีโบราณวัตถุมากมายนะครับ เหมาะกับการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ เหมือนกับวัดนั่นเลยนะครับ ปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ใครสนใจก็มาได้เลยนะครับ สวยมากนะครับงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะครับ